สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Isan in Sweden Channel นะคะ วันนี้มาพร้อมกับการนึ่งข้าวเหนียวในไมโครเวฟนะคะ อันดับแรกแมวก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะ ที่เป็นข้าวสารมาล้างน้ำทำความสะอาดเนาะ เสร็จแล้วแมวก็จะ ต้มน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ เทน้ำร้อนที่เราต้มไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ พอได้ 15 นาทีเดี๋ยวเหมือนจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันตอนขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าน้ำซาวข้าวจะขุ่นมากนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไมโครเวฟเราก็ต้องรินน้ำออกก่อนเนาะ นี่นะคะ อุ๊ย ค่อยๆ นี่นะคะ ก็จะเหลือน้ำอยู่ในข้าวนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็เอาเข้าไมโครเวฟเลยนะคะ นี่ ฝาปิดด้วยเนาะ นี่นะคะ ก็ตั้งที่ไฟแรงสุดนะคะ ของหมใช้ 800 วัตต์นะคะ ตั้งไว้ที่ 5 นาทีก่อนเนาะ นี่นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็ผ่านไป 5 นาทีนะคะ นี่เนาะ เราก็จะเห็นได้ว่าเม็ดข้าวนะคะ เริ่มที่จะ ใกล้จะสุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคนเนาะ เดี๋ยวมันจะคน หรือว่าพลิกนะคะ พลิกมัน แล้วก็ จะ เพื่อที่ว่า ข้าวด้านล่างเขาจะ ได้สุกทั่วถึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวของเรา โอ้ เม็ดสวยงามค่ะ อุ้ยร้อนร้อนร้อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยเม็ดสวยงามค่ะ นี่หอม นะคะ นี่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้จะทานกับ ปลาราดพริกจ้า นี่ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำร้อนแล้วนะคะ รอบแรกก็เอาเข้าในไมโครเวฟด้วยไฟที่สูงสุด 5 นาที ครบ 5 นาทีแล้วก็พลิกนะคะ คนข้าวนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วก็ อีก 5 นาทีนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น 10 นาทีเนาะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่มีที่นึ่งข้าวเราก็นึ่งใส่ไมโครเวฟนะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ